เริ่ม
เดี๋ยววันนี้มาเป่าเค้กพี่ปิมดีกว่า
บอกเคยเรื่องในอะไร
เนื่องในวันเกิด
อ่า
ให้
ขอให้สุขภาพดีๆ อายุยืนยืน
อ่าอ่ะ Happy
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เราจะร้องกี่รอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่ปิมเป่า
อ่ะพี่ปิมเป่าอธิษฐานก่อน ขอให้พี่ปิมเป็นเด็กดี
เฮ้ย
มีหน้าที่การงานที่ดี มั่นคง มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ครอบครัว
เป่าเพชร
เป้าเพชรแข็งแรงทั้งหมด
สา
สุขภาพ
สาธุ
เย้
เย้
ได้เวลากิน